พุทธเอาใส่คันแกนั่งหน้าบ้านกินเหล้า
เดี๋ยว ขนมเปล่า
ไม่เอาไหนเลยลูกสาวที่อายไปไหน
สอนหลวงเมืองประธานสภาอีกไม่กี่วันก็ ทางวัดเขาบุญมีดารามและคณะศีลรับศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันครับ
ธัมมังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธบูชา ธัมมบูชา นี้ มายังปันเตวิสุนัมสามิ สุป
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิก
อวิคิตจิตตาปริตังพนัน ตุ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมัง
ริโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิ
อัน ตัง
ทุกคนเลยนะ สาธุจับด้วยกันนะสาธุค่ะสาธุ
อาหารไว้รองรับที่ห้องแอร์อีกฝั่งหนึ่งนะครับสิบกว่าโต๊ะ จะทานข้าวกันก่อนนะครับ นะครับกับเจ้าคณะตำบล นะ หลวงพ่อจรัญเนี่ยเป็นที่เคารพนับถือ นะของของโยมน้อย ห้าร้อยบาท สาธุ ที่สำราญ พี่โอมา ร่วมทำบุญอีกสองพันบาท เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา วิวาจา พระพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิโนจัตตารโอธรรมานะโทสุขาสภาตาเมธาวี